สวนแสงของลูคัสและมิรา นำหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ริมป่าใหญ่ มีเด็กชายชื่อลูคัสอาศัยอยู่กับมิราแมวน้อยคู่ใจของเขา ลูคัสเป็นเด็กช่างฝันรักการผจญภัย เขาชอบอ่านนิทานเกี่ยวกับดินแดนมหัศจรรย์และสัตว์วิเศษมิราก็เช่นกัน เธอชอบคลอเคลียอยู่ข้างๆ ลูคัสเวลาที่เขาอ่านหนังสือราวกับว่าเธอเข้าใจทุกเรื่องราววันหนึ่ง ขณะที่ลูคัสกำลังเล่นซ่อนกับมิราในสวนหลังบ้าน มิราก็วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้หนาทึบ ลูคัสรีบตามไปและพบว่าพุ่มไม้นั้นซ่อนประตูเล็กๆ ที่เรืองแสงสีทองอร่ามอยู่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นลูคัสตัดสินใจเปิดประตูนั้น มิราส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับเตือนเขาแต่ลูคัสไม่ฟัง เขาผลักประตูเข้าไปและพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นี่คือสวนที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ต้นไม้สูงตระหง่านมีใบเป็นแก้วหลากสีดอกไม้เรืองแสงลอยละล่องในอากาศ และมีเสียงดนตรีแว่วหวานดังมาจากทุกทิศทาง ลูคัสรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความงามของสวนแห่งนี้ เขาก้าวเข้าไปสำรวจด้วยความระมัดระวัง โดยมีมิราเดินตามติดๆ ทันใดนั้น ลูคัสและมิราก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาเมื่อมองไปรอบๆ พวกเขาก็เห็นภูตน้อยตัวจิ๋วกำลังนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้แก้ว ภูตน้อยมีปีกสีรุ้งและสวมที่ทำจากกลีบดอกไม้ ลูคัสเดินเข้าไปหาภูตน้อยอย่างอ่อนโยนเป็นอะไรไปจ๊ะ ทำไมถึงร้องไห้ เขากล่าวภูตน้อยเงยหน้าขึ้นมองลูคัสด้วยดวงตาเศร้าสร้อย แม่มดร้ายจับตัวเพื่อนของฉันไปหมดแล้ว ภูตน้อยตอบด้วยเสียงสั่นเครือ ลูคัสรู้สึกสงสารภูตน้อยจับใจ เขาตัดสินใจว่าจะต้องช่วยเหลือเพื่อนๆของภูตน้อยให้ได้ ไม่ต้องกลัวนะ เราจะช่วยเธอเอง ลูคัสกล่าวอย่างมั่นใจ มิราส่งเสียงร้องเหมียวเหมียว ราวกับจะให้กำลังใจภูตน้อย ภูตน้อยมองลูคัสด้วยความหวัง แม่มดร้ายซ่อนตัวอยู่ในปราสาทมืดที่อยู่อีกด้านของสวน เธอใช้เวทมนต์สะกดเพื่อนของฉันไว้ภูตน้อยบอก ลูคัสมิราและภูตน้อยเริ่มต้นการเดินทางไปยังปราสาทมืด พวกเขาเดินผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสงข้ามลำธารใส และปีนป่ายเนินเขาเล็กๆ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับสัตว์วิเศษมากมาย ทั้งกระต่ายที่มีปีกผีเสื้อที่ร้องเพลงได้และนกฮูกที่พูดได้ สัตว์วิเศษเหล่านี้ต่างก็ให้กำลังใจให้คำแนะนำแก่ลูคัสและเพื่อนๆ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงปราสาทมืด ปราสาทแห่งนี้ดูน่ากลัวและเงียบสงัด มีเงาดำมืดปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณลูคัสรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เขาก็พยายามรวบรวมความกล้าเขาเดินเข้าไปในปราสาทอย่างระมัดระวัง มิราเดินตามหลังเขาอย่างใกล้ชิดภูตน้อยบินนำทางพวกเขาไป ภายในปราสาทมืดลูคัสมิราและภูตน้อย พบกับห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม ตรงกลางห้องมีแท่นบูชาที่วางลูกแก้ววิเศษอยู่ ลูกแก้วนั้นเปล่งแสงสีม่วงออกมาแม่ร้ายยืนอยู่ข้างแท่นบูชา เธอกำลังร่ายเวทมนต์ใส่ลูกแก้ว แม่มดร้ายหันมาเห็นลูคัสและเพื่อน เธอหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่า พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงเข้ามาในปราสาทของข้า แม่มดร้ายกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันลูคัสไม่กลัว เขาตอบกลับไปอย่างกล้าหาญ พวกเรามาช่วยเพื่อนของภูตน้อย แม่มดร้ายโกรธมาก เธอชี้ไม้เท้าวิเศษไปที่ลูคัสและเพื่อนๆ แม่มดร้ายร่ายเวทมนต์ใส่ลูคัสมิราและภูตน้อย แต่เวทมนต์ของเธอกลับไม่มีผลอะไร เพราะลูคัสมีหัวใจที่บริสุทธิ์ มิรามีความรักและภูตน้อยมีความหวัง สิ่งเหล่านี้เป็นเกราะป้องกันเวทมนต์ร้ายแม่มดร้ายตกใจมาก เธอไม่เคยเจอใครที่ต้านทานเวทมนต์ของเธอได้ ลูคัสรู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาเดินเข้าไปหาแม่มดร้ายอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อเขาเข้าไปใกล้ แม่มดร้ายก็เริ่มอ่อนแรงลง เพราะความดีในตัวลูคัสกำลังทำลายเวทมนต์ของเธอ ลูคัสเอื้อมมือไปหยิบลูกแก้ววิเศษจากแท่นบูชา เมื่อลูคัสสัมผัสลูกแก้ววิเศษ แสงสว่างจ้าก็ส่องออกมาจากลูกแก้ว แสงนั้นสลายเวทมนต์ของแม่มดร้ายและปลดปล่อยเพื่อนของภูตน้อย เพื่อนๆของภูตน้อยปรากฏตัวขึ้นรอบๆลูคัส พวกเขามีความสุขมากที่ได้รับการช่วยเหลือ แม่มดร้ายหายตัวไป ปราสาทมืดก็สลายกลายเป็นสวนที่สวยงามอีกครั้งลูคัส มิราและภูตน้อยพาเพื่อนๆของภูตน้อยกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขา ชาวภูตน้อยต่างก็ขอบคุณลูคัสและมิราที่ช่วยเหลือพวกเขา ลูคัสและมิราเดินทางกลับบ้าน พวกเขารู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาตัดสินใจว่าจะกลับมาเยี่ยมสวนแสงอีกครั้งในอนาคตเมื่อถึงบ้าน ลูคัสและมิราก็หลับไปอย่างมีความสุข พวกเขาฝันถึงการผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนมหัศจรรย์ และแล้วลูคัสและมิราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป พวกเขาไม่เคยลืมการผจญภัยในสวนแสง และมักจะเล่าเรื่องราวนี้ให้เด็กคนอื่นๆฟังเสมอ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าที่จะทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น